รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มึงมาใครอะ
มาใครที่มาคนเดียว
โอเชต
สองคนน่ะ
โอชีต มิกโอชีต ชีต มึงไม่ได้มาคนเดียวหยุดไอ้สัตว์ มึงมึงเพิ่งเห็นเหรอ มึงจะพากูไปไหนเนี่ยจะแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะ
สงสัยจะนอนน้อย
เอ๊ะทำไมยูมันกัดขากันไข่วะ
สงสัยจะนอนน้อยนะแค่ช่วงนี้มึงอะ
ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยไม่มีอะไร ไอ้เหี้ย
พี่สาว
เฮ้ยไม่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 เราจะไม่เรียกมันอย่างนั้น ถ้ามึงอยากจะเจอ มึงต้องเอาให้ดุกว่านี้
อีสัตว์
ไอ้ ไม่ได้
อ้าวพ่อบอกให้ดูอ่ะ
ให้เกียรติ
โอเคครับ
นรสิงห์ไป มันสวดชัดกูอะมิกอะกล้องเป็นเหี้ยอะไรเบอร์เนี่ย มึงจะทิ้งบาททำไมล่ะไอเวน
มันกระเด้งออกไปอ่ะ
เก็บบาทมาลูก เก็บบาทมาให้พ่อ มิก what the fuck ไอเวน อะไร
มีอะไรไม่รู้
ใช่ใช่ใช่พอเห็นแล้วโยมแมน
โอ้ what the fuck
มึงได้ยินไหม
อะไรมันกระแทกบึ้ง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 เมื่อกี้
อืมนั่นแหละมึงมึงเดินตามมาเลยหนู กูเก็บร้านอะไรไว้ด้วยไอ้ไอ้ไอ้นะไอ้นี่ ไอ้ไอ้เด็กไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันวิ่งซ้ายขวา มันไม่ไปซ้ายวิ่งไปขวา ไอ้เหี้ยแค่กระไดกูยังผวาเลย
พ่อมันมีอะไรจับ
สัตว์เฮ้ยเหี้ยกูล็อกกระไดแม่งเลยกูจะ มึงลงมาได้ไหม
เดี๋ยว
เมื่อคืนกูไม่น่าให้มึงดูปีเตอร์เลย
มันมีอะไรจับขาล็อกขาผมไว้
แล้วมึงจะไปมึงรักพ่อไหม
โอเคครับรักครับ
กูส่งเสียมึงมาเยอะ
โอเคให้ผมเข้าไปใช่ไหมครับ
ลอง test แล้วบอกขอแห้งๆได้บอกกูอยากเห็น
จะไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อ
อืมไม่เป็นไรเชื่อกูถ้ามึงเอาตัวรอด test test ไม่ test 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 test
โอ้ยใจคอไม่ค่อยดีใจสั่น
เออเออ
คอแห้งกันแล้วไอ้
ไป ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้
ชีดแรงโอ้ชีด what the fuck โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ shit โอ้
ไอ้สัตว์
โอ้ยเต็มหัวเลย โอ้ What the fuck แรงจริง
อะไรนะ
แรงจริงที่เนี่ย
ไอ้สัตว์มันทำลูกกูอ่ะ อีนรก
เขาเขิน
อะไรวะ ว้ายว้ายว้ายมันจะมาจับไข่กูแล้วไอ้เหี้ยมันจับกูชักว่าววะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นายหยุด มันเหนื่อย มันบอกว่ามันเหนื่อยเว้ยเฮ้ย เหนื่อยพ่อมึงอะไอ้สัตว์เอาใครขับหลังมาด้วยเฮ้ย ไอ้เบ้มึงอย่าวิ่งไวเกิน